ครับสวัสดีครับพี่กิติครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เรามาแนะนำพี่กิตินะครับแผงที่เหมาะสมกับเกษตรกรนะครับเป็นแผงตระกูลหกสิบเซลล์ครับแบบนี้ครับ อ่าฮะ แผงหกสิบเซลล์เนี่ยจะมีความกว้างขนาดหนึ่งเมตร สูงเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าสูงเท่าผมเนี่ยครับอ่าฮะเบื้องต้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกสิบเซลล์นี่คือหนึ่งเซลล์ครับ อ่ะหนึ่งเซลล์ครับผมเขาเรียงชิดติดกันแบบนี้อนุกรมกันตึ๊ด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 เรียบร้อยวัดโวลต์เนี่ยนะครับ ได้ประมาณสามสิบสองโวลต์ นะครับแต่ถ้าโวลต์ลอยๆเนี่ยได้เยอะกว่านี้เมื่อมาชนโหลดปุ๊บได้สามสิบสองนะครับทีนี้เผอิญว่าไอ้เจ้าปั๊มของเราเนอะ มันชอบสามสิบเอ็ดโวลต์ ผมก็เลยเอาไดโอด bridge เนี่ยมาสองตัว ตัวหนึ่งมันลดได้ ศูนย์จุดห้า โวลต์ครับพี่ เมื่อเอาสองตัวมา มาต่อแบบนี้กันมาต่อ
เอ่อ
อนุกรมเลย
อนุกรมกัน
มันจะลดไปประมาณหนึ่งโวลต์หมายความว่าปั๊มผมทำงานแล้ว เจ้าปั๊มตัวเนี้ยมันชอบ โวลต์ที่ไม่สูงแต่ถ้าพี่บอกว่าเฮ้ยฉันอยากได้แผงที่มี เอ่อเป็นเป็นแผงสามร้อยใหญ่ๆนะแผงใหญ่ๆ
ใหญ่ๆ อ่าใหญ่
ไม่เหมาะสมครับต้องบอกเลยไม่เหมาะสมแผงเล็กๆอย่างนี้แหละมันเบาเนอะเดี๋ยวพี่ลองยกดูมันหนักเต็มที่อ่ะล้อเอ่อ ยกยกเลยครับพี่ อ่ะ เบาไหม
ๆเออ
ลองดูลองดูยกยกสองมือได้เลยครับ
ขึ้นขึ้น
อ่ะก็อันเนี้ยหนักเต็มที่เนอะไม่ถึงยี่สิบโล มันเหมาะสมกับเกษตรกรจริงๆการเคลื่อนย้ายจะสะดวก นะครับแต่ถ้าเราใช้แผงขนาดที่พี่พูดเนี่ยสามร้อยสี่สิบวัตต์เนี่ยกว้างหนึ่งสูงอีกสองเมตรมันหนักหนักยี่สิบกว่าโลอัพถึงยี่สิบห้าโลหรือยี่สิบเจ็ดโลบางตัวซึ่งมันหนักมากแล้วมันเกะกะเอามาชนกับปั๊มที่เป็น ดี ซี เลย ยังไงยังไงก็ไม่เหมาะสมแต่ถ้าเมื่อไหร่ ดี ซี ตัวนั้นมันมีกล่อง มันมีกล่อง control ควบคุมอันนั้นก็ถือว่าได้แต่กล่องก็แพงอีกนะครับ อ่าถ้าเราเลี่ยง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 สินค้าแพงๆมาเอาแบบนี้ครับอันนี้ตอบโจทย์เลยครับ อันนี้ สามพัน อ่าฮะเดี๋ยวกระซิบหลังไมค์ให้ถูกกว่านั้นแค่นั้นเองตอนนี้ให้ไปก่อน สามพัน ไอ้ตัวนี้แผง สี่พัน เดี๋ยวหลังไมค์ให้ถูกกว่านั้นอีกนะครับเบื้องต้นผมขายไม่ได้แพงแต่ถ้าบอกถูกมากเดี๋ยวโดนเพื่อนๆที่เป็นพ่อค้าด้วยกันว่า
ว่าเอาอีก
อ่ะมันก็ไม่ดีไม่เหมาะสมนะครับเบื้องต้นเป็นประมาณนี้ทุกตัวเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยต้องการหกสิบโวลต์ นะครับหกสิบโวลต์สองแผงเนี่ยอนุกรมกัน
ได้
ได้หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสองซึ่งถือว่าโอเคตอบโจทย์เลยพี่อันนี้ก็เหมาะสมแล้วมวลน้ำของไอ้เนี่ยที่มันจะได้นะ พี่ลองนึกดูพญานาคได้ยังไงอันนี้ได้อย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ได้
อันนี้ได้สี่สิบห้าคิวถึงห้าสิบคิว ห้าหมื่น ห้าหมื่นลิตรต่อชั่วโมง
ใช่
เยอะนะครับ
เยอะเยอะ
เยอะแต่ต้องใช้แผงเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณนะหกแผงถึงแปดแผงแค่นั้นเองแต่เราไม่ต้องซื้อแผงที่มันใหญ่ไงเราซื้อแผงที่มันเหมาะสมราคามันจะถูกกว่านะ ถูกกว่าหลักพัน โอ้โหสบายเลยอันนี้ถ้าเกิดเรารู้เขารู้เราก็เหมือนกันครับสูตรง่ายๆรู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งรู้เขารู้เรารู้ธรรมชาติของแผงโซลาร์เซลล์รู้ธรรมชาติของสินค้าของเรา
อืมอืม
ของปั๊มของเรามันก็จับเซตนั้นน่ะในราคาที่โคตรถูกให้ได้เลยครับ
ต้องอย่างนั้น
อันนี้พูดกันตรงๆเลย
ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น
นะครับถ้ารู้เมื่อไหร่ธรรมชาติเราจะใช้เขาได้อย่าง smooth อ่ะ
คุ้มค่า
อ่ะ smooth มากๆอ่ะประมาณนั้นเลยครับ
ใช้ธรรมชาติเลยได้คุ้มค่า
ก็อันนี้ขออนุญาตอธิบายแบบนี้นะครับ
ครับ
ไอ้พวกนี้เป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์แต่ range ที่มันทำงานได้เนี่ยสามสิบ มันก็ทำงานได้
อืม
นะฮะมันตั้งแต่ตั้งแต่ทำงานตั้งแต่ เรารู้ธรรมชาติของมันเนอะมันทำงานตั้งแต่เอ่อสิบแปดโวลต์จนถึงสามสิบสองโวลต์ไอ้ตัวนี้นะงั้นแผงเนี่ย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 อย่างเงี้ย
อืม
กับแผงเดียวจึงเหมาะสมกับมัน แต่ถ้าไปใช้แผงสี่สิบถามว่าได้ไหม
อืม
ไอ้แผงสามร้อยสี่สิบวัตต์ไอ้แผงที่มาสี่สิบโวลต์ได้ไหม
อืม
ตอบนะครับว่าได้แต่อายุของมันเนี่ยจะสั้นลง
อืม
เรียกได้ว่าไม่ถึงเดือนมันพังแน่นอนแต่อันนี้เล่นเป็นเดือนแล้วยังไม่พังนะครับ
โอ้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เบื้องต้นเพราะว่าด้วยเหตุผลเพราะว่าเราหาเล้งโวลต์ที่เหมาะสมกับเขาไงครับ
อืม
นะฮะ
อ่ะต่อไปเดี๋ยวติดถาม สมมุติว่าไอ้ตัวเนี้ยเราออกจากบ่อนะบอกจากบ่อแล้วระหว่างกลางเนี่ยเราถ้าถ้าเรามีแผงเยอะๆเนี่ยเราเอาไปติดต่อระหว่างกลางที่เราจะส่งน้ำตรงไกลๆนะครับ
ถามว่า ถ้าส่งน้ำ
มันจะเพิ่มมันจะเพิ่มแรงดันได้ไหมสมมติว่าหนึ่งต่อนี่ต่อมาหนึ่งแผงหนึ่งอันแล้วนะตัวนี้นะ
ครับครับ
เสร็จแล้วเราก็ต่อไปปื้อประมาณร้อยหรือร้อยเมตรเนี่ยเราก็ใส่นี่ตัวนึงโดยมีแผงหนึ่ง
อ่าพี่กิติถามถามได้ดีมากครับ
มีความคิดที่ดีนะ
ปั๊มผมเป็นปั๊ม
เนี่ยผมเห็นแนวเนี้ยแนวเนี้ย
ออกแนว ออกแนวซีรีส์ที่พี่พูดพี่โทษครับจับเลยครับ
เนี่ยถูกต้องเนี่ยเนี่ยผมได้เห็นแล้วเมื่อกี้เพิ่งเห็นเมื่อกี้เนี่ย
ครับแล้วพี่ต่อท่อนะครับตื้บหรือสมมุติไม่ต้องต่อท่อก็ได้ต่อตัวกัน
ครับ เออ
อนุกรมกันอย่างนี้ครับ
เออ
อันนี้คือความสามารถของปั๊มผมครับ
เออเออ
ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าพี่หาในท้องตลาดไม่ได้ครับ
นั่นนะเห็นเพิ่งเห็นเมื่อกี้เนี่ย
แค่แค่หน้าตาผมอย่างเดียวก็หาไม่ได้ในท้องตลาดแล้วครับ
ตอนแรกผมนึกว่าหัวกะโหลกเฉย
ไม่ใช่ครับแบบนั้นเลยครับอันนี้แล้วพี่ก็ต่อท่ออย่างนี้เนอะ
ๆใช่
ยาวๆมันส่งต่อกันเป็นวิ่งผลัดเลย
ไปทอดนั่นแหละผมจะเอาแบบนั้น
แบบนั้นเลยตัวนี้ตอบโจทย์ครับ
yes โอเค
ตอบโจทย์ครับ
อาจจะคุยกันยังไง
อ่ะอันนี้ตอบโจทย์ครับ
โอเคครับเดี๋ยวคุยกัน
ครับผมโอเค
เนี่ยง่ายดีถ้าเราถ้าอย่างเงี้ยเราสามารถส่งน้ำไปสูงๆก็ได้เพราะใส่หลายๆตัวสามตัวสี่ตัวอะไรมานะ
ได้ครับได้ครับ ถูกต้องครับ
ขอให้มีแผงแต่ในช่วงจุดหนึ่งก็มีแผงหนึ่งช่วงจุดหนึ่งมีแผงหนึ่งแผงหนึ่งอะไรเงี้ยนะ
ได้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 
ซึ่งแผงมันอยู่ใกล้ๆกับตัวเนี้ยมันก็จะได้ได้ผล
ได้ หรืออีกกรณีหนึ่งเราใช้ตัวใหญ่นี่เลยก็ได้ครับแล้วเราก็ต่อท่อขึ้นไปทิ้งดิ่งเตี้ยว
เออ
มัน
เหมือนการลักน้ำ
มันไป มันไม่ได้เหมือนการล้างน้ำมันมันใช้แรงจี
อืม
วิ่งยังไงก็ได้วิ่งเป็นร้อยวิ่งเป็นห้าร้อยวิ่งเป็นพันเมตรมันก็ได้
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากถามคือเรื่องการใช้ แอร์เวย์ฮะ
ใช่ไหมได้ได้ได้ตัวนั้นเป็นการบริหารจัดการน้ำ
อะไรมันก็จะ มันจะเพิ่มแรงดันได้จริงไหม
น้ำและอากาศ เป็นการบริหารการจัดการน้ำในท่อเดี๋ยวขออนุญาตทำให้ดูเลยดีไหมครับ
อืมอ่าได้
จะได้เข้าใจโอเคครับงั้นคลิปนี้ขออนุญาตครับขอบคุณครับพี่ติ
ครับครับเดี๋ยวครับ